สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 15 November แล้ว ลอยกระทงใช่ไหมวันนี้ ใช่หรือเปล่า 15 ค่ำเออใช่วันลอยกระทง ใครไปลอยกระทงก็ ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวตกน้ำตกท่า <laughs> โอเค มาดูราคาทองคำเราดีกว่า Time Frame Daily นะ บอกก่อนนะว่า Time Frame Weekly เนี่ยแรงขายเยอะมากนะคะ แต่ว่า Time Frame Daily เนี่ยมีการพักตัวเล็กน้อยนะคะ และราคาเนี่ยทะลุ Channel ของตรงนี้ลงมาค่อนข้างไกลอยู่ทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วตรง 2603 เนี่ยเป็นกรอบล่างนะคะของ Time Frame Weekly แต่ว่าทะลุลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ 2603 นะคะ ในมุมมองของ Time Frame Daily เนี่ย turn มาเป็นแนวต้านที่ใกล้ที่สุด แต่ว่าถ้าลงต่อมันจะไปไหนได้ มันจะไป LMA 200 นะคะ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่าง EMA 50 กับ LMA 200 ซึ่งบริเวณ LMA 200 ข้างล่างนะคะ ก็คืออยู่บริเวณ Fibonacci 38.2 นะคะ ที่บริเวณราคา 2,480 ประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้คือมุมมองใหญ่ แต่ตอนนี้ราคามันลงมาอยู่ตรงกลางแล้วมัน rebound ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นไปดู time frame ย่อยกว่านี้ดีกว่า สัญญาณblue dot ข้างล่างก็มานะคะ ก็คือให้ชะลอ ในการเล่นฝั่ง ขาลงหรือว่าเรามาระวังอะไรเงี้ย โอเค มาดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ set channel อยู่ระหว่าง 2577.37 ขอโทษ 38 กับ 2536.70 นะคะ ก็ชิดข้างบนนะ test หลายรอบแล้วก็ยังไม่ผ่านนะคะบริเวณ 2577 วันนี้มีโอกาส test หรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่เห็นเขาลงไปติด support นี้เขามีการ rebound ตัวขึ้นนะครับ เหมือนกับพยายามที่จะ ลงต่อไม่ไหวแล้ว <laughs> เพราะว่าเมื่อวานเราลุ้นอยู่ว่าถ้าเขา rebound ขึ้นแล้ว ไม่ใช่ ถ้าเขาหลุด 2536 เขามีโอกาสไปถึงฟิโบนัชชี38.2 ใช่ไหม แต่เขา rebound ขึ้นนะครับ ก็หมายความว่า แรงขายมันพักตัวนั่นเองเนาะไปดูแรงขายกันหน่อย ก็เห็นได้ชัดนะคะว่าแรงขายพักตัวแรงนะคะ แล้วก็แรงซื้อก็เริ่มมาเล็กน้อย เดี๋ยวมาลุ้นแท่งถัดไปนะครับ ถ้ายังทรงตัวอยู่กลาง channel ได้มีโอกาส test ซ้ำที่ 2577 และอาจจะขึ้นไปถึง 2603 นะคะ แล้วก็ อาจจะมีโอกาสที่ไปสุดระยะสวิงด้านบนได้นะคะ วันนี้สุดระยะสวิงด้านบนของ time frame 4 ชั่วโมงของวันนี้แหละ ก็คือแถว EMA 50 นะที่ราคา 2626.70 นะ แต่ถ้าขึ้นมากกว่านี้ก็นี่มาเลเวลถัดมาของ support นะคะ resistance นะคะ ก็คือตรงนี้ 2643 2684 และ 2708 แต่ว่าถ้าเทรดรายวันส่วนใหญ่เราก็มองแค่สุดระยะสวิงเนาะ ถ้าไปสุดๆก็เราก็มองโซนนี้ 2648 อันนี้ในกรณีที่ขึ้นข้างบน และต้องผ่านตรงนี้ได้ด้วยนะ 2603 นะ มาดู choice ที่ 2 กรณีที่ ปีนขึ้นไปติดตั้งแต่ตรงนี้แหละ 2677 หรือว่าไปติดที่ 2603 แล้วตบลงมาใหม่นะครับ support ใกล้สุดอยู่ตรงไหนบ้าง support ใกล้สุดตอนนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณ 2554 นะคะ ถัดลงมาคือ 2636 ที่ติดเมื่อวานนะครับ แต่ถ้าลงต่ำกว่านี้นะครับเลเวลถัดไปของ support สำคัญก็คือ แถวนี้เด้อ 2501 และวันนี้สุดระยะสวิงด้านล่างนะคะ สุดอยู่ที่ 2490.67 นั่นเองนะ โอเค เห็นแล้วนะ แต่ว่าถ้าไปมากกว่าสุดระยะสวิงก็นี่เลยนะ มาฟิโบนัชชี 38.2 ที่บริเวณ 2480 นะครับ โอเค เห็นข้างบนข้างล่างแล้ว แล้วทีนี้นะครับ โครงสร้างในการ มีโอกาสกลับเทรนที่ 4 ชั่วโมงมาแล้วนะคะ ก็คือ test ระยะฟิโบนัชชีแต่กำลังวัดใจอยู่ว่า กรอบราคาล่างจะจบที่ฟิโบนัชชี 23 หรือว่า 38 นั่นเอง หลังจากนั้นอาจจะ rebound ขึ้นไปสร้างกรอบราคาบนนั่นเองนะครับ จะเลือกทาง rebound หรือว่าจะเลือกทาง ไปทำกรอบราคาล่างให้จบเถอะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้ววันนี้อะไรเป็นตัวตัดสิน วันนี้มีข่าวนะครับ ช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ อาจจะ เป็นตัวตัดสินว่าจะกลับ ขึ้นไปที่ Channel กลับเข้า Channel มา สี ของ Weekly สัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่า หรือว่าจะลงไป test Fibonacci 38.2 ให้จบนั่นเองเนาะโอเค เพราะว่า time frame Weekly ของเราอะ แรงขายเยอะไง ดู M15 หน่อย M15 ก็ทรงๆสุดๆ อยู่แถวนี้นะคะ ก็พยายามที่จะปีน LMA 200 กับ EMA 50 ของ Time Frame นี้นะคะ ก็สร้าง balance สีเหลืองแล้วนะ แต่สีขาวยังไม่สร้าง หมายความว่าถ้าปีน 2571 ได้ก็จะมีโอกาสขึ้นไป test 2603 นั่นเองนะคะลุ้นเอาตรงนี้นะคะ แต่ว่าราคาเมื่อ test resistance zone สำคัญแถว 2571ถึง77 ไม่ผ่านระวังถอย ถ้าถอยก็อย่าหลุดที่เดิมที่ติดของวันนี้นะคะ ที่ 2554 ถ้าถอยลงมาไม่หลุดตรงนี้หมายความว่าฝั่งขาขึ้นมีโอกาสที่จะ rebound ตัวสูงขึ้น แต่ถ้าหลุดบริเวณนี้นี่แบบว่า พี่จะกลับแล้วนะจ๊ะ อะไรอย่างนี้ <laughs> พี่จะลงต่อนะจ๊ะ อะไรอย่างนี้ โอเคเนาะ วันนี้ก็ ราคานะครับอาจจะไม่เคลื่อนไหวแรงมากนะคะ จนกว่าข่าว ช่วงตลาดนิวยอร์กจะมา แล้วก็วันศุกร์นะคะ เขาหรรษาอยู่แล้วราคาทองคำเนี่ยฟาดรุนแรงอยู่ทีเดียวนะครับ แล้วมาระวังในการเทรดด้วยนะ วันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย